สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
สวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชมสัตว์โลกที่งามสง่า ดุจเจ้าเวหา บินเฉี่ยวโฉบกลางป่าลึก ผนึกกำลังสร้างรังในโพรงต้นไม้ วันนี้เราพาท่านมาชม นกเงือกอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นนกเงือกขนาดเล็ก แต่มีความสวยงามน่าชม นั่นคือ นกเงือกหัวแรดนั่นเอง เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้